ก่อนก่อนยาย
เอามานี่
แม่งยังตอดน้อง
มานี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะถ่ายวิดีโอไว้มา อะไรต่อยน้อง
ต่อ ต่อ
ต่อ
ต่อต่อย
นี่เป็น case study นะครับเด็กน้อยโดนต่อต่อย
พ่อพ่ออยู่ไหน
เรามาทดลองตัวสมุนไพร
พ่ออยู่ไหนไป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 
ว่ามันสามารถช่วยได้จริงไหม
ไป
ด้วยการให้ทานกี่เม็ดครับสี่เม็ด
สอง
สองเม็ดครับ เด็กสองเม็ด
ไม่ดอกเลยใช่ไหม
นะครับไหนๆให้ลุงดูสิ
แม่ก็ยังถือ
เนี่ยกระถือคือกัน
โอ้โหยเดี๋ยวหนูไปเตะมันเลยลูก
เดี๋ยวเขากินยาของเฮาเดี๋ยวเฮาก็หาย
เนาะ เออเด็กกินยาก็หายนะตอนนี้ร้องไห้งองแงเลยเอาสดไปละ
ฉันว่าอุ่นเรือฉันจะ
อืม
อุ่นฉันจะอยู่เมื่อ
อ่า คุณแม่ให้หนูทานไปแล้วนะ
มันแซ่บคือเขาบอกไป
ฉันว่าร้องเรียก
แต่ว่าหัวมันหอมนะ
อืม เดี๋ยวมันก็หายลูก
อ่า
คุณเรียนอะไรเงี้ยมันว่าตัวอ้วนๆ
เออเออ
ตามตัว
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ปีกบ่ลูก
มี
โอ้ มันไม่ปีกบ่ลูก เขาว่าสามตัวอีแม่ละให้มันมา กินน้ำด้วย อ่ะ กินน้ำ
มันจะใส่ไม่อยู่ในเนี่ยมันจะเอาพี่
มันมันมันการอะไรมองไหนโอ้ยขี้มูกเมียเจ้าหรอบ่เฮ้เจ้าหรอบ่มากินน้ำหายยัง
นับหนึ่งเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนับนับหนึ่งนับสองนับสามหายังอ่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอ่ะนับหนึ่งถึงร้อยอ่ะ
หนึ่ง เอาหนึ่ง
นับเลยนับเลย
หนึ่งชูนิ้วขึ้นหนึ่งหายใจอีกเบิดสอง
อ่าเริ่มเริ่มยิ้มออกแล้วครับ กินยาเข้าไปประมาณ
หายใจอีกสาม
สองวินะฮะ
สาม
นับได้แล้ว นับได้แล้ว หายปวดยังครับ หายยังเอายังเอายัง
หายยัง หายใจอีกสี่อ่าหายใจอีกสี่ หายใจอีกสี่ครั้ง
นี่นี่นี่แม่แม่ก็ว่าเอาเจียนแล้วก็จึงอันเล็กมันออกแม่แม่
อ่ะ
บ้าลูก
แม่พ่อพ่อบอกว่าให้ให้เอา
ไหนโดนต่อต่อตรงไหนครับ
ต่อต่อย้
โอ ยไม่เป็นไรโอ้ยคนเก่ง
ละไม
จะเบิ่งนะ
อืม
เธอทีมงานเลยพี่แบงค์เป่าเลย
นี่ตรงนี้อืม
พี่แบงค์เป่าเลย
เป่าเพียงเดียวหายเลยนะ เป่าให้ลูกชายเนี่ยหายเลยเพียงเดียว
เอาเอาเอาหายยัง หายและล่ะเครื่องใช้ก็หาย
นั่นนั่นมันนี่มันอยู่นี่
อ่ะ
นั่นเข้าแล้ว
เอา อ่าวิ่งได้แล้วครับ วิ่งได้แล้วครับ หลังจากกินสมุนไพรอะไรนะวีออเซ่
วีออเซ่
วีออเซ่ไปสองเม็ดครับ วิ่งได้สบายแล้วครับ ไม่ร้องแล้วครับ นานวิ่งไปแล้วฮะโอเค ของเขาดีจริงครับ ของเขาดีจริง อืม